พวกเราม .5/6 ค่ะ
พวกเราม. 5/6 กับผมนายจิรวัฒน์รักษาเลขที่ 11กครับ
ดิฉันนางสาวณิชากินรีเลขที่ 22 ขอค่ะ ดิฉันนางสาววรินันท์กุลมณีเลขที่ 14 ขอค่ะ วิชาการสื่อสารและการนำเสนอนะคะ I 30202 เสนออาจารย์กนกรัตน์ชินศรีโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าการที่คนเรามีสีผิวแตกต่างกันเกิดจากสาเหตุอะไร โดยมีด้วยกันหลายสาเหตุค่ะ แต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากรังสี UV ที่สะท้อนลงมาในโลกมนุษย์ของเรา จึงทำให้สีผิวของเรา หมองคล้ำขึ้นค่ะ รู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆนั้นจะกล้าออกแดดโดยไม่ป้องกันอยู่หรอคะ ด้วยความน่ากลัวของรังสี UV จึงทำให้ เราได้คิดค้นการประดิษฐ์สบู่แก้ผิวดำแดด โดยมีว่านหางจระเข้เป็นส่วนผสมหลักค่ะ นี่นะคะ ตัวอย่างแดดในวันนี้ค่ะ
ช่วงเก็บความรู้นะครับ
ขึ้นชื่อว่าประเทศไทยไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะฤดูไหนก็ต้องเผชิญกับแสงแดดและ รังสี UV ตลอดเวลา ปัจจัยที่ทำให้เกิดผิวคล้ำเสียได้แก่ ผิวเริ่มหมองคล้ำขึ้น แม้จะโดนแดดเพียง 60 วินาทีเท่านั้น ซึ่งผิวหมองคล้ำบ่งบอกว่าเซลล์ผิวเริ่มถูกทำลาย เป็นเสมือนสัญญาณเตือนให้รีบดูแลและปกป้องผิวก่อนที่ผิวจะโดนทำร้ายจนคล้ำเสียสะสม และอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องสำอางยอดฮิต เช่น แป้ง บีบีครีม หรือครีมรองพื้น ถ้าทาซ้ำบ่อยๆ โดยไม่ล้างทำความสะอาด ให้ผิวได้พักและหายใจ อาจจะสร้างให้เกิดการอุดตัน ทำให้เกิดสิวและผิวหมองคล้ำในที่สุด และโซเชียลมีเดีย คอมพิวเตอร์สามารถปล่อยรังสี UVA รวมไปถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้ผิวหมองคล้ำได้ และร่มกันแดดธรรมดาไม่สามารถป้องกันรังสี UV ได้ เพราะรังสี UV สามารถสะท้อน จาก คอนกรีตหรือแม้กระทั่งกระจกที่เราเดินผ่านทำให้ผิวเราหมองคล้ำได้ในที่สุด แสงแดดมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ช่วยในการสังเคราะห์วิตามินดี ช่วยให้ร่างกายส่งผลกระทบ ต่อระบบกระดูกและภูมิคุ้มกันในร่างกาย และยังช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือด สมดุล แต่อย่างไรก็ตามสามารถ ทำร้ายผิวโดยการสัมผัสรังสีไว้มากๆ อาจเกิดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย แพ้แสงแดด หรือแม้กระทั่งมะเร็งได้
และด้วยเหตุนี้เองทำให้เกิดปัญหาผิวดำแดดจากรังสี UV และไปพบกันกับช่วง สบู่และสมุนไพรน่ารู้ครับ
พบกับเราสองคนในช่วงสบู่และสมุนไพรน่ารู้
ดิฉันนางสาวณิชากินรีค่ะ
ดิฉันนางสาววรินันท์กุมณีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่องสบู่และสมุนไพรค่ะ ว่าแต่คุณวารินันท์ทราบหรือเปล่าคะว่าทำไมเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยต้องใช้สบู่ในการอาบน้ำด้วยคะเคยสงสัยหรือเปล่า
นั่นสิคะ แล้วคุณนิชารู้ไหมคะว่าความหมายของสบู่คืออะไรคะ
อ๋อค่ะสบู่นะคะ ก็คือสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายค่ะ ก็จะมีทั้งสบู่ก้อนสบู่เหลวแตกต่างกันออกไปนะคะ
ค่ะ
ว่าแต่คุณวารินันท์ทราบหรือเปล่าว่าว่านหางจระเข้หน้าตาเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะสมุนไพรนะคะมีความหมายคือเป็นผลผลิตจากธรรมชาติค่ะที่ได้จากพืชและสัตว์นะคะจากแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติค่ะโดยนำมาใช้เป็นยาบำรุงร่างกายหรือรักษาตามแผลผิวหนังผุพองค่ะอย่างเช่นว่านหางจระเข้นะคะ ค่ะ
ค่ะคุณวารินันท์คะแล้วว่านหางจระเข้นี่มีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
ค่ะว่านหางจระเข้นะคะก็มีสรรพคุณรักษาแผลที่เกิดการไหม้ โดนไฟไหม้นะคะคุณนิชาแล้วสองนะคะคือป้องกันจากผิวดำแดดค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากว่านหางจระเข้นะคะ ก็ยังจะมีน้ำผึ้งแล้วก็นมที่ช่วยในการป้องกัน
ค่ะ
ผิวเสียจากแดดได้นะคะ
ค่ะ
แต่คุณลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งเหล่านี้มันมารวมอยู่ในก้อนเดียวเป็นสบู่หนึ่งก้อนนะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไปดูวิธีการประดิษฐ์สบู่แก้ผิวดำแดดกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการประดิษฐ์สบู่นะคะ สิ่งแรกก็คือ เตรียมหัวเชื้อสบู่เพื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อใช้เป็นส่วนผสมหลักในการประดิษฐ์สบู่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปอกเปลือกว่านหางจระเข้ออกให้เหลือวุ้นสีขาวใสๆแล้วล้างออกให้สะอาด นำหัวเชื้อสบู่ที่หั่นเสร็จแล้วไปใส่หม้อตั้งไฟแล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะละลายเป็นน้ำ หลังจากที่คนหัวเชื้อสบู่จนกลายเป็นน้ำแล้ว ให้ใส่กลิ่นลงไปด้วยค่ะเพื่อความหอม คนไปเรื่อยๆจนได้น้ำที่ข้นและเหนียว ก็เตรียมไปเทใส่แป้นพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำน้ำที่ได้จากคนไปเรื่อยๆมาเทใส่แป้นพิมพ์สบู่ที่เตรียมไว้ หลังจากที่เทใส่แป้นพิมพ์แล้วทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที สบู่ก็จะแข็งตัว เป็นก้อนแล้วสามารถแกะออกจากแป้นพิมพ์ได้ตามปกติค่ะ จบ
ค่ะ จากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ หลังจากที่ดูการประดิษฐ์สบู่ไปแล้ว ก็สามารถนำไปทำตามเองได้ที่บ้านค่ะ เพราะว่าขั้นตอนการทำนั้นไม่ยากเลย เพราะว่าในสมัยนี้นะคะ แสงแดดแรงมากค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผิวเสียค่ะ ค่ะทางที่ดีนะคะ เราควรจะมีผลิตภัณฑ์ป้องกันผิวค่ะ อย่างเช่นการทาครีมกันแดด การทาโลชั่นเป็นต้นนะคะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมนายจิรรักษาในช่วงมาดูแลผิวกันเถอะนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงเรื่องสบู่กัน สบู่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดผิว อาจจะช่วยเรื่องผิวขาว ผิวเนียน หรือว่าคนที่มีปัญหาผิวคล้ำเสียจากแดด อย่างเช่นสบู่เราก็จะสามารถช่วยให้ผิวหายคล้ำได้ ก็ ประมาณนี้ก็จะมีอีกก็คือนอกจากสบู่แล้วเราก็ยังต้องหาแบบ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ป้องกันแดดมากขึ้นอีก ก็อาจจะเป็นพวกโลชั่นครีมกันแดด เครื่องสำอางต่างๆพวก โลชั่นก็มีให้เลือกมากมาย จะมีพวกผสมวิตซีผสมกลูต้า ผสมสารต่างๆ ที่ทำให้ผิวขาวผิวเนียน แล้วก็พวกครีมกันแดดอย่างเงี้ย เราอยู่เมืองไทยเราก็ต้องเลือกแบบ SPF สูงๆหน่อย PA บวกบวกป้องกันรังสี UVA UVB ต่างๆ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็ไม่ใช่แบบว่า ต้องแบบทาครีมเสร็จเดินโผกผางตากแดดไม่ใช่นะ ต้องแบบหาเสื้อแขนยาวอะไรอย่างนี้กางร่ม แต่ร่มก็อาจจะช่วยได้ไม่หมด เพราะว่ามันสะท้อนได้จากตามพื้นดินกระจกแก้ว ต่างๆ ที่เดินผ่านหรือประมาณหัวเหม่งเพื่อนข้างๆนะครับ ก็แล้วก็จะมีพวก เครื่องสำอางบางตัวที่ใช้อย่างจะเป็น BB ครีม CC ครีมหรือว่าครีมพอกหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยทามามันก็จะช่วยในระดับหนึ่ง ก็ อะไรประมาณนี้แหละครับ
ค่ะเราก็เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราสามคนก็อยากจะฝากไว้ว่า ค่ะ การทำสบู่นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถไปลองทำได้ค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากถึงเรื่องการป้องกันผิวจากแสงแดดก็ควรใช้สบู่ของเรา แบบรีวิวเลย ก็แล้วก็พวกโลชั่นครีมกันแดดต่างๆวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับ